นี่หนูขาวครับ อ่าทั่วลายโตได้นี่ หนูใหญ่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มื้อนี้เปลี่ยนแนวนะครับมื้อนี้ เปลี่ยนแนวมาดักหนูนะครับ มาสี่คนนะครับมื้อนี้ครับ พันบาท พันอาจครับทั้งพุ่นครับ เดี๋ยวพันเตยยางไปทั้งพุ่นนะครับ เอ้ครับ
บาด
แต่
นี่
นี่นะครับทางมาน้ำขัง โอ้หมูนี้แห้งเกลี้ยงบัด นี่นะครับทาง เสร็จแล้ว นี่นะครับมานี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะรอติดตามกัน ตอนยามเลยนะครับ ยามกลางคืนนะครับเมื่อนี้ครับ
มันต้องถือออกมามันถือเงี้ยเลยโคกโคกโคกอยู่นั่นเฮ้ยพุด
เอาไม่ลองนี่ เสร็จแล้ว
นั่นนั่นนั่น
นี่ท้ายไหม
ไอ้
นั่นหนูเว้ย
อ่ะไม่กี่รถได้นั่น
ดูถือหลังมัน
เอาเลยครับนี่ พันบาทจีบนะครับ
นี่มีหลังนึงไหม
นี่นะครับ
โอ้ยางไงเลยครับตัวนี้
โอ้
ถือลูกปืน
ใหญ่นะครับ
บ่ไต่ดิบ่ไต่ดิ อ่ะเจ้าใส่ถุงกันไม่ค่อยหัน
จ้าแม่
หาไม่หลังนึงก็ไม่เห็น
เอา
หาใส่ปะ
เนี่ย ตุ๋ยใส่
ตุ๋ยเวน
อ๋อ เฮ้
ลูกปืนง้อเดียวกัน ผมหัวหลุดนะ
จังเมนูนี่
เนียน
เรียบร้อย โอ้ย
<laughs> แคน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  <laughs> มาเลยครับ หนึ่งแต้ม ลุ้นกันต่อครับผม
อ่ะกูห่างเจ้าของห่างไว้นี่แหละ
หนูแล่น แล่นผ่านบ่วงนะครับ บ่วงติ่งๆอยู่ครับเนี่ย อาจจะเป็นหนูน้อยนะครับ หลังนี้ถึกนะครับ นี่ครับ หนูขาต่ำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ผมฝากไว้หลังนึงนี่นี่นะครับ ว่าเห็น นี่ หลังนึงอยู่นี่ก็ยัง คือเก่า แต่ว่าหลังอยู่นี่ ใช่ปะ นี่ โอ้นี่ครับ เห็นแต่หลักหลักลม หลักฐานครับ กัดขั้นขาดไปเลยครับนี่ครับ เออ กัดขั้นบ่วงขาดไปเลยนะครับ โอ้เสียดาย ไปแล้ว กัดบ่วงขาดไปเลย ยังวะ ไป เอาตัวไม่ครับ พลาดแล้ว
เอาเหี้ยวเขามากัน เหี้ยวเขาอยู่หันนั่งนั่งเห็นบ่
อาจ
ออกมา
หนูยัง
เนี่ย
โอ้
หมอตะเลียนว่าถือว่าหันนี่คือ
อ่าเอ้ย <laughs>
หนูเขา
หนูต้องขาวครับ
อีกแล้ว
ปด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 หางไหม
อ้าว
ปดนี่ หมอจะถือหมอจะเหยียบทางมันอยู่ห่างอยู่นี่อยู่
นี่อย่า ถืออีกแล้วครับนะครับ นี่
ที่ตายวะ หนาวเหรอ
ตาย
เดี๋ยว ลูกมัน งามงาม
หนูใหญ่ตัวนี้
อืม
โอ้ลูกมัน
อ่ะหนูมาเรียนของพวกเลย เออหางเดียวมุนซ้ำ หางอีกคืออีกเด้ วินเศร้าเรียนดังได้วินเศร้า
นี่ครับ
มาบ่หอดแล้ว โอ้ดูยังอยู่แต่นั่นน่ะ เอาสิ
ตัวตายใส่คน
เดี๋ยวใส่ถุงเห็นอย่างกันว่างแม่ลงนี่
เฮ้ย ครับตอนนี้ก็ อย่ามารอบแรกแล้วนะครับ นี่ครับผลงานรวมสี่คนครับ
เรียกตัว
มีถุงสามตัวนะครับ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว
สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะครับ เดี๋ยวมันนี่ สามตัวนี่สิคั่วไว้นะครับ แล้วก็ในถุงนี่สิค้างไว้ก่อน วันนี้สิปิ้งกินให้กับข้าวกินแลงนะครับ ที่ตัวห้าตัวนะครับ ปิ้งกินนะครับ
เออ เดี๋ยวงาไฟดีวะ
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามรอบหน้าครับผม จะมีผลงานมากน้อยส่ำใดครับ รอบนี้ก็ขออนุญาต กินข้าวก่อนครับ
ปาดตัว บ่ได้บ่ หนังไหม เดี๋ยวละ เบิดอะ เออ เดี๋ยวละ เหลือแต่หนังอย่าง เว้าหนังอย่างเว้า
ครับเดี๋ยววันนี้ก็ สิยามรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เช้าแล้ว ตีห้าสิบห้าครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด สิรู้ อืมผ่าน อะไรอย่างเนี้ย ค้างทุ่ม หาแขวบ่
หากันขี้มือ ครับ
จุดยากแท้
พ่อแม่งไหน
จับอือ จับ
โมงยังยามเลย เที่ยงคืน ยี่สิบสี่ สวย สวยกัน
อืม สีใส่
ตายควันกูซะเนาะ อ่ะอ่ะตายดิ
หักเขียวก่อน มือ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 
อีเสียจริง อันนี้นู่นนี่ กระเดียงใส่ <laughs> กระเดียงใส่ มาโซ่ได้หก เป่าดิเนาะหมอ
เดี๋ยวฝุ่นยังไม่ยาม
เดี๋ยวมาโซ่ได้หกตัวมันจะออกเลย
หยัดเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดทาง จอยเหรอ ลูกหีดนมหน่อย
บ่รู้
เดี๋ยวจะมันอะเสียงยังไงเถอะ ปีมันต่างกันเนาะ อะไรว่าได้กำหัดมันตัวหนึ่งเยอะ ตามอยู่ ไม่ฮอดเกียร์อะไรไม่รู้ยามฮอดผลคือ แม่นบ่กูห่างเหี่ยวบ่
โว้ย <laughs> หลุดมือ
เนี่ยมันออกเด้อฮอนได้ปรุงเด้อ เงี้ยๆเขาได้อีกตัว เพื่อนได้อีกตัวได้สองตัว สามตัวคือคือ หนูใหญ่สามตัวมั้ย
อืม
มันสู้ได้ไม่อีก มาถึงเป็นตะยูเลย
มันสิบ่อยู่อีก
บักตู้รูดบักตู้รูด ตู้รูดตู้รูด
อันนี้หนูขาว จักตัวนี่
พวกกันมาก่อนรวมหยอด
ตรงนี้หนูขาวนะครับ ถูกละเออ ตรงนี้หนูใหญ่ครับผม
ตามพันเดียวอยู่
อย่างเท่านั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่าถ่ารวมยอดอีกเทื่อนึงนะครับ
โอ้หุ่นหุ่นหุ่น
กลับฮัดโอ
เอ้ย้
เวียน
หนูใหญ่วะ
เมียตอนละเอ
เอ้ย
โอ
อ
เอ้ยหนูใหญ่นี่
้
นั่นเนี่ย
เอ้
ตัวนี้
หนูใหญ่ดีด้วย
ใหญ่ตึงมีแต่หัวมันเด้อ
รวมรวมยอดรวมยอด
อย่ามันระเบิดอยู่
รวมของเพิ่นรวมของเพิ่นเนี่ยพี่พี่พี่
เออป่าตัว
ผมใหญ่เนาะเนาะเพิ่นเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวหก
มันคือดึงบอกหรอปะ
มึงต้องขาวเจ้าของมานับแต้มหลายพด
นี่ นี่ โอ้
ยังมาเศร้าได้หก นี่ของ
อย่างนี้นี่วะเนี่ยเอเรียได้นี่วะเนี่ย
แยกออกเนาะ
ขาว อ่ะคิมคิมเอามาบ่
ฮักเดียว ยี่ไง
อ้าว
ยี่หัน
โอ้ย เต้เต้อะ จำมาดิ
ปลาแก้วบ่เนี่ย
ฮะ
แล้วเจ้า
บัว
นั่นไหม
พยายามพยายามพยายามวันนี้ไม่รวมยอดสวย
ตัวเองตัว
ไม่เฮ็ดเรียก หน้าแม่เด้อ
บัดได้หนูเที่ยวน้ำบ่เป็นแปลนเออเจ้าของอาหารได้เป็นแปลนน้ำฟังห่วง
กัดบ่ฮักเจ้าเราบ่เนี่ย
แล้ว ผู้การเที่ยวท่าน ยังไม่ลูกหนาไว้ไว้นะครับเนี่ย
เงียบ
จริงมึงไปห้อยคุณเนี่ย
ไอเรียนคุบแล้วว่าบัดหนวด
ครับก็ รวมยอดรวมยอดเช้านี้นะครับ
กาก
ครับ รวมหมดทุกคนครับอันนี้หนูขาวครับ อ่าทั่วลายโตเลยนี่ หนูใหญ่ครับผม ไปตัว
ไงหกเจ็ดตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ในนี่ห้าครับ หกเจ็ดแปดแปดตัว
ไอ้ม้วนมันไต่ขั้วไป
มันคั่วไว้กับนี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ไว้รอติดตามคลิปหน้านะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ